สวัสดีครับผมวสุศิวกิจ ภูสีฤทธิ์ครับ ตำแหน่งกองหลังครับกัปตันทีมสโมสรระยอง เอฟซี ครับตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาสโมสรระยอง เอฟซี แห่งนี้ก็เข้าสู่ปีที่11ครับก็ผมเข้ามาในสโมสรแห่งนี้ตั้งแต่ ดิวิชั่น 2 ลีกภูมิภาคทีมของเราก็ได้มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับมีความเข้าใจกันนะครับมีความแบบ เล่นด้วยกันมานานมองตาก็รู้ใจครับฤดูกาลที่2ของระยอง เอฟซี กับการขึ้นไทยลีกครับครั้งแรกที่เราขึ้นมาแบบมันเป็นครั้งแรกของเราเราแบบความพร้อมของเรายังไม่ดีเท่าที่ควรครับตัวนักเตะก็ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยครับก็เราเตรียมทีมได้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วเรายังไม่มีประสบการณ์การขึ้นไทยลีกครับแต่ครั้งนี้เรามีประสบการณ์ครั้งที่แล้วครับผู้บริหารเล็งเห็นว่าสโมสรก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเสริมตัวผู้เล่นเข้ามายกระดับทีมของเราฮะเพื่อสู้กับไทยลีกครับคิดว่าปีนี้เราจะทำผลงานได้ดีกว่าฤดูกาลที่เราขึ้นไทยลีกครั้งที่แล้วแน่นอนครับการฝึกซ้อมของโค้ชคาร์ลอสโค้ชพยายามใส่พละกำลังและอาจจะใส่แท็กติกลงไปด้วยครับการฝึกซ้อมที่ผ่านมาแต่ละคนก็เตรียมความพร้อมร่างกายมาโค้ชก็พยายามผสมผสานนักเตะเก่านักเตะใหม่เข้าด้วยกันครับถ้าใครซ้อมดีแล้วก็ แบบทำผลงานได้ดีโค้ชก็จะเลือกคนนั้นเป็นเสือตัวแรกครับแล้วก็เรามาสู้กันครับวันที่21นี้ครับเรามีการเปิดตัวนักเตะแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชอยากให้แฟนบอลมาร่วมกิจกรรมกันเยอะครับในงานอาจจะมีกิจกรรมที่สินค้าลดราคา แล้วก็แพ็กเกจอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องนักเตะใหม่ครับอยากให้แฟนบอลมาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับ แล้วเจอกันครับ